ไปพี่น้อง ข้อยสิพาไปปิดน้ำ วันนี้ พาชมฟาร์มเนาะ อันนี้ก็เป็นฟาร์มไก่ตัวพี่น้อง ฟาร์มไก่ อันนี้ด้านนอก ถังสโลพี่น้องอันนี้ เพิ่นใส่อาหาร อันนี้ก็อีกด้านหนึ่ง ถังสโล หลังละสองลูกตัวพี่น้อง หลังละสองลูก อันนี้ก็ถังซ้ำเป็น เดี๋ยวสิมาปิดถังซ้ำเป็นกัน โอ้ ปิดไว้พี่น้อง เดี๋ยวฝนสิสาดใช่ไหม พี่น้องมาเบิ่งบ่อน้ำใสกัน บ่อน้ำใส บ่อน้ำใส อ๋อ อันนี้ เครื่องปั่นไฟพี่น้อง ห้องเจน ขอดูฟาร์มไก่จักหน่อยบ่พี่น้อง ผมพาเขาไปเบิ่งพี่น้อง มันมืดพี่น้องบ่ได้เปิดไฟ เอาพอส่ำนี้นะพี่น้องเนาะ มันมืด เดี๋ยวคลิปหน้า ข้อยสิพาพี่น้องเบิ่งทุกหม้องทุกบ่อนเลยของฟาร์ม แล้วก็สิมาเปิดไฟให้เบิ่ง ฟาร์มไก่เนื้อพี่น้อง ไก่รุ่นไก่เนื้อ มันมืดพี่น้อง คราวหน้าสิเปิดไฟให้เบิ่ง ไปพี่น้องบัดนี้ ไปเบิ่งอีก หลังหนึ่ง ด้านนอกเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิประมาณนี้แหละครับ ทั้งสโลใส่อาหาร มีอยู่ สองลูกต่อหลัง อันนี้ก็ด้านหน้าพัดลมพี่น้อง วับ เออ ชัดเจน เข้าหน้าก่อนพี่น้องสิพาพี่น้องเบิ่งทุกหม่องทุกหม่อนเลย ของฟาร์มไก่ว่ามันเป็นจั่งใด เอาพี่น้องเนาะ ชมไปพี่น้อง หญ้าเมื่อก่อนก็หลายเต็มอยู่แถวนี้ มันไดกันตัวพี่น้อง มื้อนี้ก็ มาซ่อม เซโลเนาะเซโลมันชำรุด โอ้เพิ่นสร้างเพิ่นนั่งคอยเลย
โอ้ย